ทำท่าเหมือนจะ
ไอวาดีกว่าอ้าวไอวา เดี๋ยวไอวาดูทัด
โดนไหมเนี่ย น้องพี่หนูยังเหวี่ยงแขนเหวี่ยงขานี่เมื่อกี้มันโดนได้น้อง โอเคโอเค นิดนึงนิดนึงนิดนึง สู้ไหม สู้ไหมลูก
สู้ไหม
สู้น้องพี่เบาๆหน่อย
<laughs>
เขาเรียนแบบท่าพี่นั่นแหละ
โอ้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 
โอ้ไอวา
ระวังน้องระวังน้องด้วยลูก
คุณฝนส่งมา99ดวง
ระวังน้องด้วยลูก เออดูทำหน้า
ตื่นตาตื่นใจมากตื่นตาตื่นใจมากอ้อย พี่เท ทำอะไร
เอ๊ะทิ้งไปทำไม
โอ้ยระวัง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 
น้องก็สู้
น้องพี่อย่ายกแขนยกขาอย่างนี้เดี๋ยวมันโดนน้อง โอ้ยเนี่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 ย
Bubble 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 bubble
มามีช่วย ระวังจับไว้ สนุกไหม
หัวร้อนเลย พี่อ้อยไปปรุง
อ่ะป้านุชเรียกไปกินข้าว
ไปกินข้าวไปกินข้าวเอ้ยเอางั้นเอาไอวาออกมาเหอะ
ไปมาไป พอแล้วลูก
ไป stop stop ไปหาพี่ฟ้ากัน
ไปหมดเวลา bubble
ไปดูข้าววันนี้เราดีกว่าว่าวันนี้เราจะกินอะไร เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาลูก เดี๋ยวกลับมา